เจ็ดเหตุผลดีๆที่คนเราทำประกันชีวิต เพราะครอบครัวของคุณยังต้องกินต้องใช้ และชำระค่าใช้จ่ายต่างๆ หลังการจากไปของคุณ ใช่หรือไม่ เพราะคุณทั้งสองก็ต้องดูแลกันและกันมิใช่หรือ ก็เพราะหนี้สินมันไม่ได้จบแค่เพียงการจากไปของคุณ ใช่หรือไม่ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณคงอยากจะมั่นใจว่ากิจการจะดำเนินต่อไปได้ แม้ไม่มีคุณ เพราะค่าใช้จ่ายสำหรับงานศพ ราคาสูงขึ้นทุกปี เพราะเป็นการสร้างมรดกก้อนใหญ่ด้วยเงินจำนวนน้อย คุณสามารถมีความคุ้มครองสุขภาพระยะยาวได้ไงล่ะ ถ้าหนึ่งในเหตุผลดีๆที่ว่ามาตรงกับที่คุณคิด ขอให้เริ่มเสียแต่วันนี้ อย่าให้ความลังเลทำให้คุณต้องเสียใจไปตลอดชีวิต แล้วไปโทษผู้อื่นในภายหลัง ต้องระวังหน่อยนะ ถ้าคุณซื้อช้าเท่าไหร่ เบี้ยประกัน หรือราคาที่ต้องจ่ายสำหรับความสูญเสียก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นนะครับ ติดต่อเราด่วน เพื่อรับความคุ้มครองให้เร็วที่สุด ก่อนที่จะสายเกินไป โทร ศูนย์ แปด สี่ หก สาม แปด แปด หก สาม แปด หรือไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทู โปรไวด์ ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท ทู โปรไวด์ ทู ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท ทู โปรไวด์ เอท ดอท คอม